สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดครับ
ณ อ่าวตราดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นาวีไทยได้พลีชีพถึง สามสิบหก นายเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ รวมระลึกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหารเรือไทย ในงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลแด่นาวีวีรชน พิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พิธีลอยพวงมาลา ณ บริเวณเกาะลิ่มในอ่าวตราด พร้อมกิจกรรม การละเล่น การแสดง กีฬาพื้นบ้าน การจำหน่ายสินค้าชุมชน และกิจกรรมอื่นๆตลอดงาน งานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย